วันนี้ผมจะมาสอนใช้ Black Flash ใน map อะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ แต่ว่าผมจะมาสอนใช้ Black Flash ยูจิและโกโจ อย่างแรกก็คือผมจะเริ่มจากโกโจก่อน ถ้าโกโจมันต้องใช้ skill 3แต่คนนั้นจะต้องเลือดเหลือสีแดงแบบเลือดน้อย เนี่ย เลือดประมาณเนี้ยแบบน้อยๆแบบน้อยสุดๆอะ ผมจะใช้มันก็เป็นอย่างนี้ เนี่ย ถ้าใช้แบบปกติมันก็จะเป็นอย่างนี้ แบบปกตินะ อันนี้คือแบบปกติมันก็จะไม่มี แต่ถ้าแบบ เลือดน้อยมันก็จะปล่อย Black Flash ได้ อันมากันที่ ulti โกโจเดี๋ยวนะผมขอกดก่อน อันนี้จะเลือดเท่าไหร่ก็ได้ ต้องให้ใช้ skill 2แล้วก็กดดาว มันก็จะปล่อย Black Flash กดดาวก็คือกด warp เหมือนกด warp อะกดดาวคือกด warp เนี่ยใช้ปุ่มนี้ กด คืออย่างน้อยมันก็ให้ต้องให้โดนด้านหลัง อย่างเช่นข้างหน้าไม่โดนก็ไม่เป็นไร แค่ต้องให้โดนข้างหลัง ถ้าสมมุติว่าใช้ไม่โดน มันก็จะเป็นอย่างนี้ damage มันก็จะมากระทบโดนตัวเราเอง นี่อย่างนี้ ถือว่าหนีได้ดีอยู่แต่ว่ามันจะเสีย damage ไป มาที่ตัวกันต่อไป มาของยูจิ Black Flash ยูจิจะปล่อยได้3รูปแบบ รูปแบบที่1จะเป็นการกดปกติก็คือไม่มี Black Flash เป็นการเหมือนปล่อยคลื่นอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ถ้าจะปล่อย Black Flash ต้องกด2ครั้งต้องแรงดีๆติ มันจะต้องแรงดีๆ พอกดรอบ1ปุ๊บก็ต้องกดรอบ2ให้ทัน ประมาณนั้น ของยูจิก็ปล่อยได้2 skill ก็คือ skill ที่1แต่ต้องกดกระโดด อย่างนี้ มันจะเหมือนกับโกโจที่ต้องเลือดน้อยเหมือนกัน เดี๋ยวผมขอเสกวัดเลือดน้อยมาก่อน เห็นไหมมันมี Black Flash อยู่ จะเสกมาเยอะๆเลย แล้วถ้า Black Flash ไอท่าสามอ่ะ มันปล่อยได้สามรูปแบบ ก็คือรูปแบบที่หนึ่งจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเลือดเหลือน้อยมันก็ตัวขาดครึ่ง ถ้า Black Flash ปกติ Black Flash คืออย่างนี้ ตอนเลือดนะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ถ้าจะปล่อยมันก็ปล่อยยากหน่อย ต้องไปฝึกอัน แต่ว่ามันก็ใช้ง่ายสำหรับบางคน ที่เซียนแล้ว โอเค คลิปมีเพียงเท่านี้แหละ บาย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 